สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูกาญจนสุดา นางาม ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกันเช่นเดิมนะคะ วันนี้คุณครูนำเสนอในเรื่อง การใช้เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า และเครื่องหมายเท่ากับนะคะเด็กๆ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนเรื่องเครื่องหมายกันก่อนนะคะ ว่ามีลักษณะอย่างไร เครื่องหมายที่หันทางกว้างไปทางซ้าย เรียกว่าเครื่องหมายมากกว่านะคะ ถ้าหันทางแหลมไปทางซ้ายนะคะ คือเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ และเครื่องหมายเท่ากับนะคะเด็กๆ จะมีขีดสองเส้นเท่ากัน ระยะห่างเท่ากัน เรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับนะคะ มาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะเด็กๆ ค่ะ เป็นภาพที่สนามเด็กเล่นแห่งหนึ่งนะคะ มีเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงนะคะ ยืนเข้าแถว ที่จะเล่นสไลเดอร์นะคะ เรามาเปรียบเทียบจำนวนเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงกัน เริ่มจากนับจำนวนก่อนนะคะ นับจำนวนแถวผู้ชายก่อนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปนับจำนวนเด็กผู้หญิงกันเลยนะคะ นับพร้อมครูเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ มีเด็กผู้หญิง สิบเอ็ด คนนะคะ เด็กผู้ชายเท่าไหร่คะที่เรานับได้ สิบเอ็ด คนเช่นกันค่ะ เรานำจำนวนเด็กผู้หญิงกับผู้ชายเปรียบเทียบกันนะคะ ปรากฏว่าจำนวนเด็กผู้หญิงเท่ากับจำนวนเด็กผู้ชายนะคะ เขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ อ่านว่า สิบเอ็ด เท่ากับ สิบเอ็ด นะคะ จากตัวอย่างนี้นะคะ เราได้นำเครื่องหมายเท่ากับนะคะ มาใช้กับจำนวนที่เท่ากันนะคะเด็กๆ มาดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ ค่ะ เป็นภาพรถจี๊ปกับรถเก๋งนะคะ ก่อนที่จะเปรียบเทียบเราต้องนับจำนวนก่อนทุกครั้งนะคะ เริ่มจากนับรถจี๊ปก่อนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับต่อเลยนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ค่ะ ต่อไป นับจำนวนรถเก๋งสีแดงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ มีรถจี๊ป สิบสี่ คันนะคะ และรถเก๋งล่ะคะ รถเก๋งก็ สิบสี่ คันค่ะ นำรถทั้งสองมาเปรียบเทียบกันนะคะ ปรากฏว่า มีรถจี๊ป เท่ากับ จำนวนรถเก๋งนะคะ เขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ อ่านว่า สิบสี่ เท่ากับ สิบสี่ ค่ะ จากตัวอย่างนี้เช่นเดิมนะคะ เราได้นำเครื่องหมายเท่ากับ มาใช้กับจำนวนที่เท่ากัน สิบสี่ เท่ากับ สิบสี่ นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ เป็นภาพสนามเด็กเล่นเหมือนเดิมนะคะ แต่เป็นการเล่นชิงช้านะคะ เรามาเปรียบเทียบจำนวนชิงช้ากับจำนวนเด็กกันนะคะ เริ่มจากการนับชิงช้าก่อนนะคะว่ามีกี่ตัว นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะ พอมาถึงชิงช้าตัวที่สิบ ปรากฏว่าเป็นเด็กคนสุดท้ายใช่ไหมคะ แต่ชิงช้ายังเหลืออยู่ นับต่อเลยนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง มีชิงช้า สิบสอง ตัว แต่มีเด็กกี่คนคะ มีเด็ก สิบ คน นำมาเปรียบเทียบกัน ปรากฏว่า จำนวนชิงช้าเป็นยังไงบ้างคะ จำนวนชิงช้ามากกว่าจำนวนเด็กนั่นเองนะคะ เขียนเป็นสัญลักษณ์ ได้ดังนี้นะคะ อ่านว่า สิบสอง มากกว่า สิบ หรือ เขียนได้อีกอย่างหนึ่งแบบนี้นะคะ จำนวนเด็ก น้อยกว่า จำนวนชิงช้าก็ได้นะคะเด็กๆ เขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ ค่ะ อ่านว่า สิบ น้อยกว่า สิบสอง นะคะ เด็กๆคะ สังเกตเห็นไหมคะว่า ถ้ามุมแหลมของเครื่องหมายนะคะ ชี้ไปตรงจำนวนใด จำนวนนั้นมีค่าน้อยกว่าเสมอนะคะ ดังตัวอย่าง สิบ น้อยกว่า สิบสอง นั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เรียนเรื่องการใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า และเท่ากับแล้วเด็กๆทำการบ้านนะคะ การบ้านวันนี้อยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ และ หนึ่งร้อยสิบห้า เติมเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ลงในช่องว่างเปรียบเทียบจำนวนนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ